อันนี้เที่ยงวันที่ 14 เมษายน 2568 มาดูกันหน่อย เป็นยังไงกันบ้าง เงียบกริบ ปกติ อ้าว แบบนี้ไม่ปกติแล้ว เด็กๆก็อยู่เนี่ย แต่ตัวนู้นทำไมไปอยู่นู่น มองข้างล่างสิ แสดงว่าเขาเริ่มโตแล้วดิ้นออกจากรู ดื้อจริงๆ มีกี่ตัวเนี่ยออกมา หนึ่งตัว หนึ่งตัวนะ ไม่ใช่มั้งดูดีๆสิมีกี่ตัว เห็นละอะไรขาวๆแวบๆ นี่อะไรล่ะเนี่ย นี่ตัวหนึ่งเลย ออกมาทำไมอ่ะ หนูอย่าหนีสิ ไม่ต้องดิ้นไปไหน ไม่ต้องกลัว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  พาไปส่งหาแม่ มานี่ ตึบ นี่ป่ะ ไม่ต้องกลัว มันเล็มหญ้าอะไรอยู่นี่แล้วอยู่ ปึ๊บ ดื้อกันจัง เริ่มโตแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13สองคอกนี้รวมกัน13ตัว14 เมษายนครับ นี่ทำไมเหยียบกันอย่างนี้ล่ะครับ นี่ ขนเริ่มออก นิดๆละ เปิดไฟทิ้งไว้ดับเลย 1 2 3 4 5 5ตัว ดูเหมือนตัวเล็กนะครับแต่ว่า ยังอยู่ครบ นี่เริ่มจะดูดน้ำดูดท่า เกิด 20 มีนา นี่จะถึงวันที่ 20 เมษาก็ 1 เดือน ตัวนี้ไม่ยอมกินอาหารครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อาหารเหลือเพียบเลย งง หญ้าก็ไม่กิน น้ำมีไหม น้ำก็ไหลปกติ นี่ก็ไม่กินแล้วเนี่ย นี่ก็ไม่กินอาหาร น้ำไหลไหม อาหารในนี้หมดกิน ก็งงครับ โอเค